สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะยามเช้า เวลาหกโมง หกโมงยี่สิบห้านะจ๊ะ มื้อนี้สิมาตัดผักบุ้ง
เอาบ่ได้โอนบ่ไอ้เงินบ่
แปดเก้าโมง จะมาตัดผักบุ้งนะจ๊ะวันนี้ ผักบุ้งมันเป็นอันนี้พี่น้อง ใบมัน เออเป็นเพลี้ยแป้งนะจ๊ะ งามอยู่แต่ว่ามันเป็นเพลี้ยแป้ง ก็เลยสิตัดออกนะจ๊ะ ตัดเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่นะจ๊ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยใหม่นะจ๊ะ เรามาเบิ่งกันว่า ตัดออกแล้วใส่ปุ๋ยใหม่มันสิเป็นจั่งใดนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ละ ละ ย่างไปเอาขากล้องเอื้อยเบิ่งน่ะ เนี่ย เพลี้ยแป้งนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย เพลี้ยแป้งมันลงผักบุ้ง งวดนี้ปลูกผักบุ้งบ่งามเลยนะพี่น้อง ไม่สวยเลยนะคะ ยาวไปโน่นเลย เราก็สิมาตัด ตัดเนี่ย คือจั่งเด็ดออกนี่นะพี่น้อง ให้ตอมันที่มันออกใหม่นี่ ให้มันเป็นยอดออกใหม่นะจ๊ะ เราสิได้บ่ต้องกล้าใหม่อีกนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย เด็ดออกให้เบิดโลดพี่น้องจ๊ะ อืม เอาออกให้หมดนะจ๊ะ มันไม่สวย บ่งามเลยนะพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งล็อตนี้บ่งามจ้ะ มันเพราะว่าดินน่ะ มันเป็นดินเก่าที่เราปลูกผักบุ้งแล้วก็เรามาปลูก แต่ที่จริงมันก็งามอยู่แหละนะ น่าสิงามอยู่ แต่บัดนี้ มันเป็นอิหยังบุเลย มันแบบ เขาเอิ้นอิหยัง มันแล้ง แล้งตกแล้ว แล้งแล้วก็ตก แล้งแล้วก็ตกนะคะ ผักบุ้งมันมักน้ำเนาะ มันก็เลยเป็น มันขึ้นบ่ยาวนะจ๊ะ ต้นมันบ่ใหญ่ ต้นบ่ใหญ่แล้วก็เพลี้ยแป้งขึ้นพร้อมนะจ๊ะ นุชก็เลยสิมาจัดการ ตัดเอายอดมันออกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิไปคัดเบิ่งว่ามันใช้ได้บ่ ถ้าใช้บ่ได้เดี๋ยวเราก็สิไปโยนลงบ่อปลานะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ กะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายยามเช้าเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ เพราะว่า ไอ้ ยากเวียกยากงานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งอยู่หลายๆคลิปอยู่จ้ะ พยายามเนาะสิฟ้าวเฮ็ดงานให้มันแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เพาะเม็ดผักไปบักหลายนะจ๊ะ เฮาก็เลยพอบักถั่วมื้อนี้ก็ได้เก็บบักถั่วหลายกำอยู่นะจ๊ะพี่น้อง เก็บผักยามมื้อเช้านะจ๊ะ มื้อนี้ เบิ่งกะหล่ำ พาพี่พาน้องมาเบิ่งกะหล่ำนะจ๊ะ อันนี้ตัวดีเลยล่ะพี่น้องเอ้ยหอยนี่ล่ะ กินคักกินแน่ ผักต้นน้อยนะ กินคักอีหลีพี่น้องเนี่ย กินโพดกินโพ กล้องคือบ่ชัดเนาะ บ่งามเลยนะจ๊ะ ไม่สวยมากเลย ปลากระโพดอยู่พูนนะจ๊ะ ปลาหญ้า บรรยากาศก็ยามเช้าเด้อจ้ะ เช้ามืดๆ แล้วก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าตัดผักจั่งใดนะจ๊ะพี่น้อง เราสิตัดออก แต่เช้าคือเก่านะพี่น้อง แต่มื้อนี้ล้างหน้าแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ติดเจ้าของ เอ้ย บรรยากาศยามเช้าก็สิมืดๆแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะ มาตัดผักกันเลย
ตัดหมดเลย
หอยนะพี่น้อง ตัวดีคัก กล้องก็บ่ตรงบ่ตรง ตัดออกเลยแบบนี้นะพี่น้องจ๊ะ แล้ว ก็ให้มันขึ้นใหม่เนาะ บ่งาม
ก็ตัดหมดมันซ้ำ
ตัดแล้วมันขึ้นมามันก็บ่งามบ่เห็น ขึ้นมาใบมันก็บ่งามนะจ๊ะพี่น้อง ตัดโลด ตัดแล้วให้มันขึ้นแหนงใหม่ นะ <coughs> ตัดให้มันขึ้นแหนงใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ งาม ที่จริงผักบุ้งอันนี้ปลูกได้เป็นเดือนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เดือนกว่าแล้ว มันบ่งามนะตัดโลด ตัดแล้วก็จงไว้เนี่ยแหนงมันแบบนี้ มันสิงามจ้ะ เลือกเบิ่งว่าอันไหนสิใช้ได้อันไหนใช้บ่ได้แล้วก็ไปโยนลงบ่อปลานะจ๊ะพี่น้อง ปะถิ่มไว้มันก็สิเป็นจั่งซี้นะพี่น้องจ๊ะ คือแบบว่า ใบมันขึ้นราเป็นเพลี้ยแป้งนะพี่น้อง เป็นเพลี้ยแป้งแล้วมัน เอาไว้เราก็ มันก็เสียดายดินนะจ๊ะ เราก็เลยจัดการตัดแบบนี้แล้วให้มันขึ้นใหม่ เนี่ย ที่จริงแล้วต้นมันสิใหญ่กว่านี้นะ คือจั่งเอาถ่ายเบิ่งตอนนั้นน่ะพี่น้อง แต่อันเนี่ยแบบ บ่ได้เรื่องเลย ไม่สวยเลยนะจ๊ะ ตัดให้มันขึ้นแหนงใหม่ ต้นมันน้อยๆน้อยๆอีหลีพี่น้อง สิให้มาเบิ่งหม่องนี่แฮงบ่งามคักพี่น้องเอ้ย บ่งามคักบ่งามแน่นะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาเก็บผักกันสองคนนะจ๊ะพี่น้อง หม่องนี่แฮงสั่นพี่น้องจ้าเบิ่ง บ่งาม คิดซะว่าเสียถิ่มนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเราลองตัด ตัดต้นมันใหม่ให้มันออก ออกใหม่ว่ามันสิงาม สิงามบ่นะจ๊ะ เดี๋ยวตัดแล้วก็สิใส่ปุ๋ย ไม่สวยเลย เนี่ยมันออกหน่อใหม่จังซี้งาม อันใหญ่ๆ รอบที่แล้วเนี่ยปลูกผักบุ้งงามดี งามให้ รอบนี้ปลูกบ่งามเลย คือจั่งฝนสิตก ความขี้ร้ายของมันพี่น้องเบิ่ง สั้นๆสั้นๆน้อยๆนะจ๊ะ ก็เลยสิตัด แตงก็บ่งามพี่น้อง <sighs> เหนื่อยล้าเหนื่อยล้านะจ๊ะ ปลูกผักบ่ขึ้น สิได้กินแต่ถั่วดินล่ะพี่น้อง สิลองมา ลองมาขุดถั่วดินออกนะจ๊ะพี่น้องเบิ่งว่ามันสิมีเม็ดให้เราหรือบ่ หอยนี่หลายหลายอีหลีหอยอันเนี้ย หอยกินผักนี่ สิลองมาควัดถั่วดินเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้า โอ้ มันน่าสิบ่ทันมีเม็ดใหญ่ดอกเนาะ เม็ดมันยังอ่อนอยู่ เนี่ยพี่น้อง ยังอ่อนอยู่ อีกจักเดือนพุ่น โอ้ย เซ็งจริงๆต้นมันน้อยบ่ว่าดอกพี่น้อง เพลี้ยแป้งมันขึ้นนะจ๊ะ เพลี้ยแป้งมันกิน มันก็เริ่มสิออกแหนงใหม่ ออกหน่อน้อยใหม่ ออกแหนงใหม่ก็สิงามกว่านี้จ้ะพี่น้อง ช่วงที่นิดนุชพามาให้เบิ่งกับแปลงหมองนี่แหละจ้ะพี่น้องที่ว่ามันงามหลายอะแปลงนี้ ขี้หายแห้งพี่น้องเอ้ยจ้ะเฮาก็สิเก็บไปใส่ตะกร้านะจ๊ะก็สิเก็บไปใส่ตะกร้าแล้วก็ไปอืมเลือกเอาว่าอันใดสิอันใดสิคัดไว้นะจ๊ะพี่น้องถั่วก็เพิ่งได้ส่ำนี้พี่น้องจ้ะงามอยู่ถั่วข้างนี้นะคะเพิ่งเพิ่งออกนะจ๊ะพี่น้องเบิ่งเฮ็ดข้างถั่วอย่างสูงนะพี่น้องเอ้ยแล้วคนเก็บกะเตี้ยอืมเก็บมาใส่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 ตะกร้าเอาไปไว้โอเคนะจ๊ะพี่น้องนะปลูกผักกาดขาวก็ห้อยกินพี่น้องเป็นตาอยากหัวอีหลีปลูกผักกะเอ้ย
นี่หนอหนึ่ง
อืมเอาใส่รถเลือกออกไปให้ปลาเนี่ยผักกาดขาวหอยกินเบิดเด้อพี่น้องหอยอันนี้ล่ะกินเนี่ยกินค่ะกินเนี่ยเห็นแล้วจะบ่จงมันพี่น้องเหยียบถิ่มให้เบิดรถ เก็บใส่ตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิทาไว้ให้มันเป็น ให้มันแตก นี่นะจ๊ะพี่น้องนะ เนี่ย มันแตกยอดใหม่นะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้มันแตกยอดใหม่ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดความสะอาดมันอยู่นะจ๊ะ เอียงๆเงียงๆก็ได้จั่งใดบ่รู้เนาะ โอเคเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเก็บผัก ผักบุ้งน้อยนะคะที่เก็บใส่ตะกร้าไว้ เดี๋ยวเราก็สิพาไปเก็บผักต่อนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งผู้ใดกดไลค์เบิ่งมาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องปองปายจ้า นะคะ เดี๋ยว เอ่อถ้านุชมีคลิปอิหยังมื้อหลังก็สิได้ลงให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้าว่าเฮ็ดงานจั่งใดนะคะ อาจสิบ่ได้ลงแบบคลิปที่ว่ากิน คือเก่าอีกนะจ๊ะพี่น้องแบบว่ากินคลิปกินซุเทื่อซุเทื่อนะคะ เรื่อยๆแต่อาจสิลงคลิปกินนำแหน่แล้วก็ลงคลิป เอ่อเฮ็ดงานนำแหน่นะจ๊ะพี่น้องเก็บผักนำแหน่นะจ๊ะพี่น้องจ้าจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะจ้า